ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เมืองท่าขี้เหล็กนะคะ เราอยู่ตลาดที่อยู่ข้างวัดละเข่งนะคะ เนี่ย ตลาด เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปเดินในดูในตัวตลาดนะเขาก็มีเสื้อผ้าขายเนาะ มีเสื้อผ้าขาย มีของใช้ นี่ดูสิ เป็นของใช้เสื้อผ้าร่ม นี่นะเป็นตลาด ตลาดขายเสื้อผ้าของเมืองท่าขี้เหล็กนะคะเนี่ยดูสิ อ๋อขาย อันนี้เป็นร้อยสามสิบนี่คือสามสิบบาทเหรอร้อยสามสิบบาทเหรอ
ဘိုက်ဆောင်ထားပြီနော်
อ๋ออืมอันนี้เขาเรียกตลาดอะไร
ဒီနာ
ตลาดอะไรที่นี่เรียกว่าอะไร
အဲ
อ่า
ကြားလား
โอเค อืม ก็ยังพูดกันไม่ได้นะ เขายังไม่เข้าใจรู้แต่ราคา อันนี้ก็มีของใช้เล็กน้อย มีเสื้อผ้า เขาขายได้นะ แต่เขาไม่พูด เขาพูดไม่ได้กันเองมีร้านยา ก็คือเสื้อผ้าอ๋อเขียนราคานี่คือราคาไทยนะ อืม นี่ก็เป็นถั่ว มันก็เป็นเสื้อผ้า เนี่ยเป็นราคาไทย ราคาของไทยเลย ซื้อเป็นเงินไทยใช้เงินไทยเนาะ มีเงินไทยก็มาเที่ยวที่นี่ได้ นี่คือตลาดบ้านเขา เดี๋ยวเราไปดู ว่ามีอะไรอีก ของใช้ก็เห็นไหมก็เป็นเปาเอเซนต์เหมือนบ้านเรานี่แหละ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเราเนาะ อืมเสื้อผ้าเขาก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่รู้ราคา เขาก็เขียนไว้ เขาก็ขายตามราคา แต่เขาไม่พูดใช่ไหมนี่นะคะ เสื้อผ้า เสื้อผ้า อืมร้านเยอะนะ มีพวกของชมของชำขายของสารพัดอย่าง อืม แล้วก็เดินมาเป็นซุ้มรองเท้า เป็นเหมือนสไตล์จีนนะรองเท้าอันนี้ก็เป็นซอย ซอยตลาดอีกซอยหนึ่งนี่ก็เป็นซอยรอบๆที่เราก็พาเดินมา เยอะตลาดคือใหญ่มากนะนี่มีหมากสารพัดหมากธนาคารถั่ว อืมนี่ดูนะคะเนี่ยขนมขนมมาล่าม้วนอ๋อนี่ก็เป็นพระ อืม มีพระมาบิณฑบาตมีกาแฟด้วย กาแฟใส่ อะไรหรือเปล่านะ กาแฟ ของใช้ธูป น้ำหอม เดี๋ยวเราไปดูโอ้ ไปเจอตลาดสด ดูสักก่อนเถอะคน คนเยอะมากเลย มีปลา โอ้สารพัดเลย อืม โอ้มี ของด้วย ดูดิ อืม ตลาดเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูตลาดตรงนู้นเนาะว่ามีอะไรบ้าง อืม อันนี้คือเหมือนขนมของ พม่าเนาะ อืม ดูสิก็เป็นเหมือนแป้งตัด อืมดูสิมีให้เลือกเยอะเลย อืม น่าทานอยู่นะ โอ้แล้วก็มีต้นอะไรก็ไม่รู้เยอะเลยผัก เดี๋ยวเราไปดูในตลาดสด อืมของก็ผักก็คล้ายๆบ้านเราเนาะเนี่ยดูสิ ผักเล็กๆน้อยๆมะเขือเทศ คล้ายๆกันเลยแต่ผักกาดดอกบ้านเขาจะดอกยาวหน่อย อืม นี่ อ๋อมีปลาจ่อมมีอะไรด้วย อืมดูสิเยอะนะ ผักผักแมว นู่นนี่นั่นโอ้ดูกุ้ง กุ้งปลา ทำได้ดีอ่ะ ทำได้ดีมากอืม สารพัดเลย คนก็เยอะ นี่นะขนาดสายแล้วนะ คนยังเยอะอยู่เลย นี่ นี่เขาก็ปิดไป ฮัลโหล สวัสดีค่ะอืม อืม ดูกัน โอ้ดูเส้นนะ ดูปลา โอ้ดูเขาขายเส้นกัน เส้นอะไรก็ โอ้นี่เส้นก๋วยเตี๋ยวเลยที่เนี่ย เขาก็ขายเหมือนขนมจีนบ้านเราเลย
แถวไทยไว้ตัดถูกแล้วว่าเปียเมืองไทยเขาหมดละ
เมืองไทย
เมืองไทยอ่ะ
เย่
อยู่เมืองไทยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเมืองไทยอ่ะ
ใช่
อ๋อนึกว่าเป็นคนทางนู้นมา
No no
อ๋อเป็นคนไทยเหรอ
แม่นพูดไทยได้ไหม
อ๋อ พูดไทยได้
อันนี้อะไร
อันนี้เขาเส้นก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ ก๋วยเตี๋ยว
ข้าวซอย
ข้าวซอยนี่ก๋วยเตี๋ยว
เส้นข้าวซอย
อ๋อเส้นข้าวซอยเหมือนเส้น
ข้าวซอยขาว
เหมือนขนมจีนไหม
อืมขนมจีนจะเป็นอย่างนี้
ขนมจีนก็มีเนี่ยขนมจีนมีสองอย่าง
อ๋ออันนี้เส้นก๋วยเตี๋ยว
เส้นก๋วยเตี๋ยวใช่ใช่เขาเรียกเส้นก๋วยเตี๋ยว
อ๋อค่ะ
แต่เขาเรียกทางนี้เรียก
อ๋อแล้วก็ใช้เงินเงินไทยซื้อได้ใช่ไหม
เออเงินไทยเงินไทย
อ๋อขอบคุณค่ะ
ที่นี่นี่ใช้เงินไทยถ้าไปเชียงตุงนี่ใช้เงินพม่า
อ่า อ๋อขอบคุณค่ะ
ได้กลิ่นนึงเนาะ
เขาบอกว่าที่นี่ใช้เงินไทยถ้าไปเชียงตุงใช้เงินพม่า นี่เขาก็มาสับเสิร์ฟกัน โอ้โห เขาเล่นกันถึงแบบว่าอย่างนี้เลยนะ นี่ วางกัน นี่เลยนะปูปลาโอ้ของเขาแบบ เยอะอะดูดิ อืม ก็ขายกันอย่างนี้เลยเห็นกันชัดๆไก่เก๋แลกกันอย่างนี้ อืมของเยอะอะคือของเยอะมาก มันไม่ใช่ตลาดเล็กๆเนาะมันเป็นตลาดใหญ่นะ แล้วคนก็เยอะๆมาซื้อกันเนี่ย เยอะมากเลยอ่ะ หมูเขาก็เป็นชั้นๆเนี่ยเดี๋ยวเขาก็เรียงกันเนี่ยดูดิ โอ้ เรียงกันแบบว่า ดูนะ โอ้ปลาเขา อืม อืม ใช่ การเลี้ยงปลาของที่นี่ เขาก็เลี้ยงปลาแบบนี้ เขาก็ต้องสับกันอย่างนี้เลยขายอย่างนี้เห็น เนี่ยคนก็เยอะเนาะ ไม่ได้เยอะธรรมดาเยอะมากเนี่ยดูปลาเขาหมูเขาก็เลี้ยง คนซื้อก็ซื้ออ่ะ เนี่ยดูสิ โอ้ เลี้ยงกันอย่างนี้ดูปลา ดูปลาบ้านเขานะ อืมเขาก็ตัวใหญ่ ปลาก็ตัวใหญ่มาก ปลาตัวใหญ่มาก อืม ไก่ โอ้โหดูปลาดูปลาบ้านเขาตัวโตนะ ปลาตัวใหญ่ ดูปลาตัว อืม ปลาตัวใหญ่มาก ดูปลาตัวใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ เดี๋ยวดู โอ้ ดูขนาดปลาบ้านเขาเถอะ ดูดูใหญ่มากเนาะ ดูปลานะใหญ่ไม่ใหญ่นะ อืมมีลาย ดูคนสับก็ล้อหล่อ อืมปลาตัวอย่างใหญ่อะทุกคน กินปลากันตัวใหญ่โอ้โหระวัง อืม ระวังระวัง
เฮ้ยเลยใหญ่ช้าเลย
อืมอันนี้ก็เป็นเหมือนปลาไหลอะเนาะ ผักก็มากันอยู่เรื่อยๆอะ โอเค ดูปลา โอ้ตลาดนี้แน่นอนเลย ของเยอะมาก ของเยอะสุดๆอืมนี่เป็นกะปิตลาด นี่เนาะเราก็เดินมา รอบวัดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะลองเดินเข้าไปฝั่งนี้ดูว่า มีอะไรอีกไหม อืม มันฝรั่งเยอะเนาะ คือมันฝรั่งเยอะมากกล้วยก็เยอะ มันฝรั่งก็เยอะกล้วยก็เยอะ อืม ดูสิ ตรงนี้ทางไปไหนเนาะ ไม่แน่ใจว่าเข้าวัดได้ไหม อืมน่าจะได้นะเดี๋ยวเราจะลองเข้าวัด อ้าว เจอกันแล้ว ไม่เอาตังค์ติดตัวไปอะ
ก็ไม่ทันเลยเนี่ยจะไปซื้อ
แม่เข้าตลาดสดยัง
เข้าแล้วต้องเข้ามาแล้ว
อ๋อ ไป
ไปยังไปทางนู้นดีกว่าไหม
ทางนู้นไปมาแล้วไปหมดแล้ว อ้อมแล้วอ้อมวัดแล้ว อ้อมเข้าวัดเลย จะอยากกินอะไรไหมอะซื้อเลย มะม่วง ก็เดี๋ยวเราก็มีแผนว่า เราจะไปวัด อีกที่หนึ่งเนาะแต่ไม่รู้ว่าวัดอะไร แล้วก็จะให้ อ่า สามล้อที่เราเหมาอ่ะพาไปเที่ยว เนี่ยดูสิ ของขายก็เหมือนบ้านเราแหละ นี่ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่ง วัดอะไร โหต้นไม้ใหญ่มากอ่ะมี เสื้อผ้าส้มตอนนี้ส้มเยอะเนาะ ส้มเยอะมากเลย ซื้อส้มที่เมืองไทยก็ ปาไปแล้วเอ่อ อะไรนะ ปาไปแล้วร้อยหนึ่ง เนี่ยเนาะ เสื้อผ้าอันนี้เราก็จะเข้าด้านหลังของวัดเนาะ คือรอบวัดอะจะเต็มไปด้วยร้านค้า นะคะ ถ้าใครมาเที่ยวก็มาที่วัดนี้แล้วก็เดินรอบวัดนี่ก็ได้ของเยอะเลยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ ที่วัดระเข่ง อำเภอท่าขี้เหล็ก จังหวัดเชียงตุงประเทศพม่านะคะ แล้วพบกัน คลิปต่อไปนะคะว่าเราจะไปที่ไหนต่ออีกที่ท่าขี้เหล็กเนาะ สวัสดีค่ะ